สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็มากับทริปรถไฟจะไปโคราชกับพี่แบงค์สุรเสียงพระพาสวรรค์ตอนที่สองนะฮะ วันนี้ก็อยู่ที่โรงงานรถไฟจังหวัดนครราชสีมา สถานีรถไฟนครราชสีมานะครับ อันนี้เป็นรถดีเซลราง อาร์ เอช เอ็น นะฮะ สีใหม่เอี่ยมเลยนะครับ
ใหม่รถใหม่ อ่า
ก็สำหรับรถดีเซลรางคันนี้นะฮะ ก็ได้มีการ renovate นะฮะ จะสังเกตได้ว่าสีใหม่เอี่ยมเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ สามารถเข้าไปดูข้างในได้นะ แต่ผมพาเพื่อนๆชมภายนอกก่อนนะครับ สีใหม่เอี่ยมเลยนะสำหรับรถดีเซลราง อาร์ เอช เอ็น นี่นะฮะ ก็ใช้วิ่งเป็นรถท้องถิ่นในแดนอีสานนะครับ แดนอีสานเท่านั้นนะฮะ ที่จะได้มีโอกาสพบเจอรถดีเซลรางรุ่นนี้นะครับ
ดีเซลรางจะมีตอนหน้าเจ็ดปี
ก็ผลิตโดยบริษัทฮิตาชินะครับสำหรับรถดีเซลราง อาร์ เอช เอ็น นะฮะ ข้างในเขาก็ทำเบาะใหม่ทั้งหมดนะฮะทำพื้นใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำราวจับใหม่ทั้งหมดเลยนะทุกคนมีที่นั่งแบบนี้ด้วยนะทุกคน นี่นะครับห้องพคลนะฮะส่วนนี้ห้องช่างเครื่องนะครับ
ไม่น่าขอแล้วครับ
ทำแล้วเขาเรียบร้อยแล้วพี่ ทำหมดเลยใช่ไหม อ่าขึ้นไปดูได้นะครับ รถรถสภาพใหม่นะฮะยังไม่ได้
อันนี้ก็เป็นตู้โดยสารไม้รุ่นเก่านะครับ
ใส่ป้ายทิ้งไว้ให้ได้ไหม
นี่นะฮะ อาร์ เอช เอ็น ทั้งนั้นเลยนะครับ พวกนี้ก็คือเข้าวาระทั้งสิ้นเลยนะครับ พวกนี้คืออุบัติเหตุอะไรมาอย่างคันนู้นนะคันที่ผมขึ้นไป
คันนี้ไม่แน่ใจว่าอุบัติเหตุอะไรมานะครับ
ใครอยากถ่ายรูปกับป้ายสวยๆนะครับ
น่าจะอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับ
เมื่อมีการอุบัติเหตุก็จะมีการเข้าวาระนะครับ ตู้สีม่วงนี้เคยเป็นตู้ปรับอากาศมาก่อนนะฮะเป็นรถดีเซลรางนะครับ ตรงนี้ก็มี พระบรมราชานุสาวรีย์ของเสด็จพ่อรห้านะฮะ ผู้ก่อตั้งกิจการรถไฟไทยนะครับ
โรงหม้อต้มไอน้ำไม่โทรไปหาย โรงหม้อต้มไอน้ำนะครับสมัยก่อนที่ไอน้ำเขาจะเขาจะมาล้างหม้อ ปัจจุบันนี้อาคารทรุดโทรมแล้วก็ไม่ได้ใช้งานแล้ว แล้วรอการรื้อถอนที่รอการรื้อถอน มันมันโทรมมาก แล้วก็โครงสร้างมันมันอันตรายกับ สภาพแวดล้อมเพราะว่า เหมือนขบวนพาเหรดยังไงไม่รู้
นี่นะครับวงเวียนรถจักร โคราชนะฮะนครราชสีมานะครับ
อันนี้ก็เป็น ยูเทิร์นรถไฟนะครับเรียกเรียกง่ายๆให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยยูเทิร์นรถไฟภาษารถไฟเรียกว่าวงเวียนกลับรถจักรนะครับ จะเห็น
เออทำไมมันมีหัวฝั่งเดียวอ่ะถึงต้องกลับ
อ่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยถ้าสมมุติเขาจะต้องหมุน
ให้เรา
เขาจะต้องหมุนเขาก็ต้องเอามาขึ้นขึ้นฐานที่นี่
ใครถ่ายให้เลย ให้หัวหน้าถ่าย หัวหน้าถ่ายรูปให้หน่อย
ก็มี
ช่างภาพผมไป
รถดีเซลราง อาร์ เอช เอ็น นะฮะ เจ้าถิ่นประจำแดนอีสานจอดอยู่เรียงรายเยอะแยะเลยนะครับ
เขาก็จะเอารถขึ้นมาบนบนแท่นนี้แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องเครื่องนะหมุนเป็นมอเตอร์นะครับหมุนฐาน ครับ แล้วใช่แล้ว
เมื่อก่อนที่เขาจะกลับรถจักรนะฮะเขาก็จะเอา
แกนกลางใช่ เป็นแกน
รถจักรขึ้นมาอยู่บนแท่นนี้นะฮะแล้วเขาก็จะหมุนนะครับ
นี่ไงราง ตามราง
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันละ หิวข้าวกันหรือยัง
นี่นะครับวงเวียนกับรถจักรนะฮะ ที่นครราชสีมานะครับ ก็จะมีรถดีเซลราง อาร์ เอช เอ็น จอดอยู่เยอะแยะเลยนะครับ
ธงทางเผือก ต้องส่งเลยนะ ทำไมหัวหน้า
นี่นะครับวงเวียนกับรถจักรนะฮะ
เครื่องบางทีเขาก็ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นนิดนึงเนี่ยใครใครไม่เคยเห็นล้อรถไฟใครไม่เคยเห็นล้อรถไฟว่ามันรูปแบบล้อรถไฟทำไมมันวิ่งบนรางได้ยังไงเนี่ยดูได้นะฮะ
นี่นะครับล้อรถไฟนะฮะ
นี่ครับทำไมที่มันวิ่งบนรางได้เพราะว่ามันมี มีบางใบล้อเป็นคีบยกสูงขึ้นมาทางขอบด้านใน ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้รถมันอยู่บนรางได้
หรือว่าไอ้ตัวนี้น่ะดัมเบล
พี่แบงค์ยกดัมเบลให้ดูหน่อย โอ้
แบงค์มือเดียว
นะมือเดียว
อ๋อจ้า ยกเนี่ยพี่บอยยกขึ้นนะผมเลี้ยงข้าวทั้งทริปเลยเอากดดันหน่อยครับกดดันหน่อย
โอ้ยยังไงยังไงยังไงก็เลี้ยง
นั่นน่ะบอกก็เนี่ย เนี่ยเห็นเลยใช่ไหมอย่าไปเล่นของหนักฟันเฟินร่วงเลยเห็นไหม
ไม่ขึ้นเหมือนกัน
โอม
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโรงรถจักร นครราชสีมานะฮะก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ